ชุดผ้าไทยดังไกลระดับโลก ไม่ว่าคนไทยหรือว่าคนชาติไหน ถ้าใส่ชุดไทยไปเที่ยวต่างประเทศทั่วโลก ทั่วโลกต่างให้ความสนใจว่านี่คือผ้าอะไร ทำไมมันสวยจังเลย แล้วทั่วโลกจะจดจำว่านี่คือผ้าไทยและชุดไทย ล่าสุดนะคะ ทุกคน นุชดาวได้ไปเห็นคลิปหนึ่งนะคะของคุณฉัตรนะคะ แล้วก็คุณพี่ท่านหนึ่งที่เขาเป็นนางรำทางภาคเหนือ แล้วก็เขาใส่ชุดไทยนะคะไปต่างประเทศนะ ไปเป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทยนะทุกคนเนาะ ซึ่งต่างชาติหลังได้เห็นว่านี่คือชุดไทยเหรอ ทำไมผ้าไทยมันสวยจังเลยนะคะ เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ต่างลุมดูผ้าไทยทุกคนว่าทำไมมันสวยจังเลย นุชดาวตั้งชื่อคลิปนี้ว่าผ้าไทยชุดไทยดังไกลไประดับโลกนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าหลายๆชาติเนี่ยให้ความสนใจกับชุดไทยมากๆเลย งานนี้ใครจะเคลมก็คือเคลมยากมากๆเลยนะ เพราะว่าผ้าไทยก็คือผ้าไทยอยู่วันยังค่ำ คนไทยต้องภูมิใจสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่องนุชดาวเป็นช่องที่นำเสนอคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยและลาวในมุมมองที่ดีนะ จะเรียกว่าอวยไทยก็น้อมรับค่ะทุกคน แต่ต้องอวยตามความเป็นจริงนะ ไม่อวยพร่ำเพรื่อนะ ไม่อวยจากสิ่งที่แบบสร้างขึ้นมาเอง แต่เราต้องสร้างจากสิ่งที่มันขึ้นมา เราต้องสร้างจากสิ่งที่มันมีจริงๆ และสร้างจากจิตวิญญาณและความรู้สึกของเราที่อยากนำเสนอนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ บอกเลยค่ะว่าผ้าไทยดังไกลระดับโลกจริงๆ ต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะคะ ไม่ว่าใครจะเคลมก็คือคุณต้องแน่จริงอะถึงจะเคลมชุดไทยได้ เพราะว่ายังไงคำว่าผ้าไทยก็ต้องแบบคือผ้าไทยเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ไทยลาวทุกคนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ดีกว่าค่ะทุกคน มันเป็นคลิปสั้นๆ แต่มันมีใจความที่ดีใจแทนคนไทยมากๆเลยนะคะ นี่เลย อันนี้คลิปแรก
สุขาวชุดไทยบ้านเฮาคนสนใจนักขนาด ป้ามางานการท่องเที่ยวระดับโลกเจ้า ที่ฝรั่งเศส จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานปารีสเจ้า ประเทศที่มาร่วมงานเขาก็จะใส่ชุดประจำชาติของเขามาโตย เขาใส่ชุดไทยเดินงาน มีแต่คนมาขอถ่ายรูปนักขนาดเลยเจ้า
นี่ ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะ
สุขาวชุดไทยบ้านเฮาคนสนใจนักขนาด ป้ามางานการท่องเที่ยวระดับโลกเจ้า ที่ฝรั่งเศส จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานปารีสเจ้า ประเทศที่มาร่วมงานเขาก็จะใส่ชุดประจำชาติของเขามาโตย เขาใส่ชุดไทยเดินงาน มีแต่คนมาขอถ่ายรูปนักขนาดเลยเจ้า
เห็นไหม มีแต่คนขอเขาถ่ายรูปอะทุกคน อันนี้พี่น้องฉัตรนะทุกคนดูนะ
Queen of Silk from Thailand.
โอ้ทุกคนมันมีเพลงมาติดลิขสิทธิ์ทุกคนเห็นไหมฝรั่งให้ความสนใจกับชุดไทยมากๆ เขาบอกว่าผ้าไทยสวยมันมีเอกลักษณ์แล้วเขาแบบขอถ่ายรูปด้วย เมื่อกี้พี่คนเหนือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอู้เป็นภาษาเหนือเนอะเขาบอกว่ามีคนสนใจผ้าไทยเขานักขนาดเลย ก็คือแบบมีคนสนใจถ่ายรูปด้วยสนใจผ้าไทยมากๆเลย คือแบบพอเห็นว่าเป็นชุดไทยคือแบบโอ้ ทุกคนคือดีใจกับคนไทยมากๆนะคะ นี่คือมุมมองหนึ่งที่นุดาวอ่ะรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดแล้วผ้าไทยกับผ้าลาวทุกคนมันสวยละเมียดละไมคือไทยกับลาวเนี่ยเรามีผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์นึกภาพไหมแต่ว่าการตัดแต่งเราอาจจะไม่ได้เหมือนกันแต่ลาวกับไทยเนี่ยสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือผ้าไหม ไทยเขาก็ตัดผ้าไหมในรูปแบบทรงของประเทศไทยลาวก็ตัดผ้าไหมในทรงรูปแบบของลาวซึ่งสองประเทศนี้เป็นประเทศที่นุเรารู้สึกว่าถ้าเลือกเลยนะในอาเซียนเนี่ยต้องเลือกลาวกับไทย เพราะว่าลาวกับไทยนี่ผ้าไหมคือ the best จริงๆลาวก็มีหลากหลายรูปแบบไทยก็มีหลากหลายรูปแบบแล้วลาวกับไทยเป็นประเทศที่มีผ้าไหมที่สวยอ่ะที่สวยแล้วลาวก็ขึ้นมรดกโลกนะผ้าไหมที่แบบเป็นลายของลาวไทยเขาก็ขึ้นมรดกโลกในรูปแบบของเขาซึ่งเป็นสองประเทศที่ถ้าใครจะเคลมคือแบบคุณต้องแน่จริงอะนะคะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องนี้ดีกว่าคือต้องบอกก่อนนะคะว่า เจตนาที่นุดาวอยากจะนำเสนอแล้วก็เผยแพร่คลิปนี้ทุกคนเพราะณปัจจุบันเนี่ยทุกคนทั้งไทยและลาวเนี่ยก็น่าจะโดนไปตามๆกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่ามีคนเอาชุดไปใส่อะไรเนี้ยที่จริงการที่คุณใส่แล้วโปรโมทเนี่ยเราต้องขอขอบคุณมากๆนะแต่ใส่ไปใส่มาแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองอันนี้เราก็อาจจะ อาจจะยังนะ อาจจะยังนะอาจจะไม่น่ารักนะอะไรเนี้ยนะคะทุกคนเนาะนุดาวก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ถ้าใส่แล้วแบบโปรโมทให้เราโอเคนะเรายินดีเราแบบดีใจที่คุณใส่แต่ถ้าใส่ไปใส่มาวันเวลาผ่านไปโอ้เราคือ ฉันคือต้นตำรับนะอันนี้มันเริ่มจะไม่น่ารักแล้วนะอะไรเนี้ยนะคะทุกคนเนาะคือต้องบอกแบบนี้ว่าตั้งแต่นุดาวมาอยู่ประเทศไทยอ่ะนุดาวก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีผ้าไทยที่หลายรูปแบบนุดาวคิดว่าประเทศไทยน่าจะมีแบบเยอะกว่าลาวเนาะอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องแบบนะลาวเราก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าลาวเนี่ยก็จะมีแบบที่แบบไปคล้ายๆกันแต่ไทยเนี่ยเขาจะมีชุดไทยแบบหลายแบบมากๆแต่มันมีชุดไทยชุดหนึ่งน่าจะเป็นชุดไทยจิตรลดาหรือเปล่าทุกคนที่นุดาวชื่นชอบโดยส่วนตัวมากๆเลยที่มันเป็นเสื้อคอกลมที่แบบจำคอเลยทุกคนมันนุดาวชอบมากที่มันเป็นผ้าเงาๆเรียบๆอ่ะคือนุดาวรู้สึกนุดาวชอบชุดไทยจิตรลดามากมันเป็นชุดที่แบบว่ามันรัดรูปใช่ไหมทุกคนคือมัน มันใส่แล้วมันน่าจะสวยอะอยากใส่มาก แต่ว่ามันต้องตัดอะทุกคน คือชุดไทยจิตรลดานี่มันต้องตัดนะทุกคน มันต้องตัดแบบเฉพาะหุ่นเราเลยมันถึงจะใส่สวย แต่ถ้าเป็นชุดไทยทั่วไปที่เราใส่สบายถ่ายตามวัดอรุณอ่ะ มันก็แบบโอเค มันไม่ต้องวัดไซส์ มันก็ใส่ได้เลยเพราะมันเป็นผ้าที่แบบว่ามันใส่ได้เลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นชุดไทยจิตรลดาที่มันรัดรูปทรงเราอ่ะ มันต้องตัดโดยเฉพาะนุดาวเคยไปถามเขานะทุกคนรู้ไหมเท่าไหร่ ค่าตัดไปหมื่นสองหมื่นดู จริงแพงจริง แต่ว่ามันสวยมาก คนที่แบบทำงานเกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรมนะต้องตัดอย่างคุณอะไรนะ ลูกสาวของคุณธาดาโอ้ย ดูดาวที่แบบมองเขาใส่ชุดไทยสวยสวยสวยจริง ใช้คำว่าสวยได้แบบเปลืองมาคุณซาบีน่าเหรอ อะไรนะทุกคนเขาชื่อซาบีน่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหมถ้าเราเรียกชื่อผิดต้องขอโทษจริง เขาตอนนี้เขาได้รับตำแหน่งนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมนะเขานั่งเก้าอี้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะนุดาวคิดว่าเหมาะสมมากๆ เขาเป็นคนที่ใส่ชุดไทยแล้วสวยมาก มันทำให้นุดาวรู้สึกว่าฉันอยากใส่ชุดไทยเหมือนเขาแล้วเขาเป็นคนสวยไงทุกคนสวย สูง หุ่นดี ผ้าไทยมันสวยจริง ๆ ทุกคนนุดาวบอกเลยนะว่าผ้าไทยเนี่ย มันชูคนจริง ๆ นะ เราไปใส่ผ้าไทยชุดไทยแล้วมันดูสวยมากๆเลยอะนุดาวรู้สึกว่ามีโอกาสนะอยากจะใส่ชุดไทยจิตรลดาแบบไปถ่ายรูปมากๆนุดาวรู้สึกว่ามันสวยมากๆ แล้วก็เนี่ย ปีหน้าว่าจะกลับไปเวียงจันทร์ทุกคนว่าจะไปถ่ายรูปตรง ประตูชัยแล้วก็วัด อะไรนะวัดพระธาตุหลวงอะรู้สึกว่าไม่ได้ไปนานแล้วจะไป ไม่ต้องมามามงมาม่านุดาวนะ บางท่านโอ้ไปโดนจับไม่จับค่ะ ไปมา3รอบแล้ว ไปมา3รอบแล้วปีเนี้ยไปรับวีซ่าที่เวียงจันทร์ไปรับ MOU ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็ไปที่อุดรเวียงจันทร์ด้วย ไปมา3รอบแล้ว ไม่มีใครจับอุบลก็ไปแล้ว ไม่มีใครจับนะคะ ทุกคนหนูไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่มีใครจับหนูไม่ต้องมาเม้นขู่หนูว่าโดนจับโอ๊ย ถ้าเขาจะจับหนูนะทุกคนเขาแค่ส่งเอกสารมาเรียกตัวนุดาวกลับไปแล้ว ถ้านุดาวทำความผิดนะเพราะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะจ๊ะ <laughs> เอาแล้วสิเอาแล้วสิจากซึ้งๆก็เห็นไหมดัดจริตอีกแล้วกู ที่ถ้านุดาวแบบทำแบบเล็กๆลักๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าคนเชียงใหม่เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสลิดสลิดก็คือแบบกระดีกระดาอะไรเงี้ยแต่นุดาวเป็นคนแบบไม่ใช่แบบเล่นๆล่าๆอะไรแบบทุกคนแบบคือหนูแบบเป็นคนแบบกระดุกกระดิกอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นคนยังไงวะก็ไม่รู้แหละอะทุกคนจากที่พูดเรื่องผ้าไทยกูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ ผ้าไทยมีเอกลักษณ์ไม่ว่าใครนะคะหรือประเทศไหนนะทุกคนเราจะเคลมชุดไทยสุดท้ายแล้วต่างชาติเขาก็จะจำบทบาทผ้าไทยเป็นของคนไทยต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะคะที่คุณเชิดชูชุดไทยผ้าไทยจนทั่วโลกเข้าจดจำว่านี่คือชุดไทยสวยถ้าพูดถึงชุดไทยก็ต้องนึกถึงประเทศไทยนุดาวเองก็ confirm ค่ะทุกคนว่าชุดไทยผ้าไทยสวยมากๆถ้าให้นุดาวเลือก ผ้าไทยชุดไทยที่สวยที่สุดในโลก ก็ต้องมีลาวกับไทยที่จะต้องไประดับโลก ไม่มีประเทศไหนเทียบเท่าอีกแล้วนะคะทุกคน แต่เราต้องยอมรับนะคะว่าแต่ละประเทศก็มีชุดที่สวย เราจะมาเอาตัวเองดีอยู่ไม่ได้ เราจะเอาแต่สองประเทศดีไม่ได้ ทุกประเทศดีเหมือนกันหมด แต่ว่าดีคนละแบบ อย่างถ้าพูดเรื่องผ้าไหมที่สวยที่สุดเราก็ต้องยกให้ลาวกับไทย เพราะไทยกับลาวผ้าไหมเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว อย่างเชียงตุงเขาก็มีผ้าถุงที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เขาก็สวยในรูปแบบของเขา คือพูดง่ายๆ คือทุกประเทศมันมีของดีอะ นะคะ ทุกคนเนาะ มีของดีทุกประเทศเราไม่ว่ากัน แต่เราต้องงัดของดีมาแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่านี่คือชุดของฉัน โดยที่เราไม่ต้องเอาของใครมาแล้วบอกว่านี่คือของฉัน โอเคไหม น้องดาวยังไม่ได้บอกว่าเป็น ไม่ได้ว่าใครนะ พูดเล่าให้ฟังเฉยๆ ก็จะประมาณนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว